ผายลมมีประโยชน์อย่างไร ดมตดวันละนิดดีต่อสุขภาพ ป้องกันสารพัดโรค รู้แล้วจะอึ้งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการผายลมตด การผายลมหมายถึงอะไร กายผายลมมีประโยชน์อย่างไร อย่างไรก็ตามการผายลมมักจะสร้างความตลกขบขันมากที่สุด คุณอาจหัวเราะขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงหรือกลิ่นผายลมของคนอื่น แต่แท้จริงแล้วคุณรู้ไหมว่าการผายลมหมายถึงอะไร และนี่คือข้อเท็จจริงที่น่าทึ่งเกี่ยวกับการผายลมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน การผายลมจะเกิดขึ้นกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง การผายลมได้ถูกประกาศเกียรติคุณเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกสอง และมันหมายถึงการมีลมออกจากทวารหนักโดยเฉลี่ย คนเราจะผายลมประมาณ สิบสี่ ครั้งต่อวัน ค่าเฉลี่ยของการผายลม สิบสี่ ครั้งต่อวัน สามารถเติมบอลลูนได้ การผายลมไม่ควรเป็นสิ่งน่าอาย เพราะพวกมันดีต่อระบบย่อยอาหารของคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ ในทางกลับกัน หากคุณสังเกตเห็นว่าตัวคุณเองยังไม่ได้ผายลมเลย คุณควรรีบปรึกษาแพทย์ ตดประกอบไปด้วยไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่ช่วยลดความเสียหายของไมโตคอนเดรีย และยังพบอีกว่ากลิ่นตดนั้นเป็นประโยชน์ คุณจึงไม่ควรอุดจมูกเมื่อได้กลิ่นตด แต่คุณควรสูดดมกลิ่นของมันเข้าไปลึกๆ แม้ว่าผู้หญิงจะผายลมน้อยกว่าผู้ชาย แต่กลิ่นผายลมของผู้หญิงจะเหม็นกว่าผู้ชาย เพราะมีไฮโดรเจนซัลไฟด์ในระบบที่สูงกว่า ความเร็วเฉลี่ยของการผายลมคิดเป็น สิบ ฟุตต่อวินาที ถ้าคุณมีกล้ามเนื้อหูรูดแน่น คุณจะตดดัง มันได้รับการพิสูจน์แล้วว่าหมากฝรั่งและโซดาช่วยกระตุ้นการผายลม ดังนั้น ถ้าคุณสังเกตเห็นว่าตัวเองผายลมมากเกินไป ควรลดปริมาณการบริโภคสิ่งเหล่านั้น ส่วนใหญ่เราจะผายลมในเวลากลางคืน ขณะที่เรานอนหลับ การผายลมเกิดขึ้นกับสัตว์ทุกชนิด โดยเฉพาะปลวกจะผายลมมากที่สุด รวมถึงอูฐ ม้าลาย แกะ วัว ช้าง และสุนัข โดยเฉพาะพันธุ์รีทรีฟเวอร์ เมื่อคุณพิจารณาให้ดี คุณจะรู้ว่าการทำงานของร่างกายมนุษย์มีความซับซ้อนทุกอย่าง แล้วคุณลองนึกถึงการกระทำบางอย่าง โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เช่น การเลอ สะอึก และผายลม อาการเหล่านี้คุณไม่สามารถควบคุมมันได้ ซึ่งคุณทำได้แค่เพียงหัวเราะกลบเกลื่อน เพราะบางครั้งก็รู้สึกอาย ผลงานวิจัยชี้ ดมตดวันละนิดดีต่อสุขภาพ ป้องกันสารพัดโรค ไม่รู้ว่าจะทึ่งจะอึ้งดี เมื่อเว็บไซต์ ซีเน็ต ดอท คอม รายงานอ้างผลวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเอ็กเตอร์ ประเทศอังกฤษ เผยงานวิจัยพบว่าการดมกลิ่น ผายลม หรือก๊าซไข่เน่า เพียงวันละนิดอาจช่วยป้องกันโรคมะเร็ง และอีกหลายๆโรคได้ ระบุว่ากลิ่นตดหรือผายลม หรือกลิ่นของก๊าซไข่เน่า เพียงนิดอาจจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมีนัยสำคัญ เอกสารรายงานผลการศึกษาของมหาวิทยาลัย ดอกเตอร์มาร์ควูด ระบุว่าก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งเกิดจากกระบวนการย่อยอาหารของแบคทีเรีย แม้จะมีกลิ่นเหม็นรุนแรงเหมือนไข่เน่า หรือแก๊สในกระเพาะอาหาร แต่มันก็เป็นสิ่งที่ถูกผลิตขึ้นตามธรรมชาติในร่างกายของมนุษย์ และอาจจะเป็นกุญแจสำคัญไขปัญหาสุขภาพ ที่นำไปสู่การบำบัดรักษาโรคได้หลายชนิด โดยนักวิจัยเชื่อว่าการสูดดมกลิ่นผายลม หรือกลิ่นไข่เน่าเพียงน้อยนิดอาจช่วยลดความเสี่ยงทั้งโรคมะเร็ง หลอดเลือดในสมองตีบ โรคหัวใจ โรคไขข้อ แม้กระทั่งภาวะสมองเสื่อม ซึ่งมีผลในการปกป้องไมโตคอนเดรีย หรือแหล่งพลังงานของเซลล์ ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเอ็กเตอร์ ได้สร้างสารประกอบที่เรียก เอ พี สามสิบเก้า ขึ้นมา เพื่อเลียนแบบผลในการรักษาโรคของก๊าซชนิดนี้ โดยศาสตราจารย์แม็กไวแมน ระบุในรายงานว่าเราได้ศึกษากระบวนการทางธรรมชาติและสามารถผลิตสารประกอบที่เรียกว่า เอ พี สามสิบเก้า ซึ่งจะส่งก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์อย่างอ่อนๆ ไปยังไมโตคอนเดรียโดยเฉพาะ อย่างไรก็ตามผลการศึกษาชิ้นนี้จะถูกเผยแพร่ในวารสาร Medicinal Chemistry Communication อีกด้วย อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ